เราได้กล่องดนตรีไม้เก่าๆมาจากร้านขายของมือสอง มันดูสวยประหลาด และเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน พอลองไขลาน เสียงเพลงที่ออกมาไพเราะจับใจ แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นเยือกแปลกๆ เหมือนไม่ใช่เสียงจากโลกนี้ คืนนั้นเองที่เราเริ่มฝันร้าย ทุกครั้งที่หลับตาจะเห็นภาพผู้หญิงชุดขาวซีดจาง และได้ยินเสียงเพลงแว่วมาไม่หยุด ทั้งที่ไม่ได้ไขลานมัน กล่องดนตรีเริ่มมีชีวิต บางครั้งมันก็เปิดฝาและเล่นเพลงเองกลางดึก ยิ่งกว่านั้นเราเริ่มเห็นเงาประหลาดแปลกแวบไปมาตามมุมห้อง เราพยายามจะทิ้งมันหลายครั้ง แต่มันก็กลับมาวางอยู่ที่เดิมเสมอ ราวกับมีใครเอามาคืน ความกลัวเกาะกินใจเราไม่เลิก คืนหนึ่ง เสียงเพลงบรรเลงดังขึ้นมากลางดึกพร้อมกับความเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ เราหันไปมอง เห็นเงาร่างผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ปลายเตียง ดวงตาของเธอดำทะมึน จ้องตรงมาที่เรา มือเรียวยาวซีดเซียว ชี้ไปที่กล่องดนตรี แล้วเธอก็หัวเราะแหบพร่า ฟังแล้วขนลุกไปทั้งตัว เรากรีดร้องสุดเสียง พุ่งเข้าคว้ากล่องดนตรีปาใส่ผนังสุดแรง จนมันแตกเป็นเสียงเสี้ยง เงาร่างนั้นสลายหายไปทันทีพร้อมกับเสียงเพลง ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยเห็นกล่องดนตรีชิ้นนั้นอีกเลย แต่บางคืนก็ยังได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาจากที่ไหนสักแห่ง เหมือนมันยังอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ทรี เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง